โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่โพไซดอน
พร้อมเตือนคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิง
โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่เลบานอน
และการรีวิวเกมเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ
โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่อเมซอน
ในการรับชมและรับฟัง
โดนทีเดียวผมกลับไปอยู่ที่โพไซดอน เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจงอาจารย์ เมาก็เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพราน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกม Lucky Neko ครับผมไปฮะ มา วันนี้ก็ประมาณนี้นะ ที่จัดมานะครับผมมา ไปครับผม ขอวันนี้ขอแน่นๆนะผมนะ ขอเปิดที่ตรงนี้เลยละกันนะฮะ ไปก่อนเลยจ้า และที่สำคัญนะผมเกมนี้ถูกจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและการรีวิวเกมเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะฮะ ส่วนคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยแล้วกันนะครับผม ไปผมเรามาดูนี้จะเป็นอย่างไรฮะ โคตรซิ่ง ไปฮะ เฮ้ยมาแล้วเปล่า นั่นไง นั่นไงออกแล้ว เอาเรื่อง เออ ต้องงานต้องงาน สวย มาฮะ ไปจ้า อืม โอ้โหสงสัยจะเรียบร้อยเออ นั่นละ เปิดไปดิ อือหือ โอเค ถือว่ารู้เรื่องมา ขยับเลยอย่างนี้ ขยับเลยดีกว่าไปฮะ ขอเปิดสักสองทีเดี๋ยวเราไปแบบว่า แบบเดิม ตรงกลาง อะไรวะน่ะ <coughs> เออ ต้องงั้นดิ ลุยต่อ สวย สวยงาม ไปจ้า บอกเลยว่า เอาเลิก เออ บอกเลยว่าดีงามไป มา เดี๋ยวเราแบบนี้บ้างดีกว่า ไปฮะ ยาวไป ไปได้ เอาเซ บึ้ม อืม หุย โคตรเท่ นิ่งกิฟฮะ <laughs> ไปซิเออ เฮ้ย เป็นเรื่อง เฮ้ย พัง แจ่มฮะ อืม สวย ไปขึ้น ไปเด็กขยับเด็ก รอซอสอะไรล่ะ นี่ดีกว่า ลองสลับดูบ้าง อือหือมาถึง เก็บก่อนเลย นั่น อืม เออ นั่นแหละ ไปจ้า สวย เจอเข้มๆเลยวันนี้ อืมนี่แหละแนวนี้ถูกต้อง นั่นแหละ ถูกต้องฮะ ไอ้ยะ เฮ้ย นั่นแน่ ไป รู้เรื่อง อย่าหยุด ไป บอกเลยถือว่าดีฮะ ไป นี่ดีกว่า สลับ สลับโบก ไปเรื่อยฮะ อืม สุดยอด อืม นี่แหละ โอ้โห ยาวไป ยาวเลยอย่างนี้ยาวเลย เอางานดิ เออ อย่านิ่งฮะ อย่านิ่ง มา รออะไร จัดไปครับผม <coughs> วัดไปเลย นั่นแหละ โอ้โห เออ นั่นแหละ ตายเซ่ ยาว เอางาน สวยงาม ถือว่าปิดได้ดีนะ เออ โอเคเลยครับผมมา ได้สรุปกันแล้ว โอเคครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่อยากให้ผม รีวิวเกมอะไรหรือสอบถามอะไรเข้ามาก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะส่วนเกมนี้นะผมนะ ถูกทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและการรีวิวเกมเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะฮะส่วนคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียในการทำคลิปต่อไปด้วยและที่สำคัญนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพราะเวลาที่ผมลงคลิปท่านจะได้ไม่พลาด มาดูเป็นคนแรกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายฮะ